กุ้งเต้น ก้อยกุ้งใส่บักกอกค่ะพี่น้อง อันนี้ก้อยกุ้งใส่บักขามเปียก สูตรยั่วยั่วยั่วของบ่าววิทย์
แม่น
แจ่วหน่อไม้
กินเป็นโตผมบ่ถนัดปานใด
หิวแฮง บ่ได้ถ่ายอันนี้เด้อค่ะ บ่ได้กินอ่าง ที่ยังอีกอยู่ ทางพี่ก็ตำเมนูไผเมนูมัน ตำส้มบักหุ่ง สูตรของลูกชาย
เมนูไผเมนูมันอีหลี
อีหลี
ตามถนัดเลย
แม่น บ่ได้กินอ่างค่ะพี่น้อง หิวข้าวแฮง
โอ้ย หิวข้าวแฮงอีหลี
3-4 โมง 3 โมงเช้ากว่าๆ แม่น เอาลุยยายเหลา ทื่น
ลุย
เอาเลย บ่าววิทย์
บ่ถอนนะ
บ่ เขากินข้าวเหนียว แจ่วบัดนี้ แจ่ว แจ่ว
เออ
หน่อไม้
เออ พอกู
เผ็ดเข้ากัน
กำลังหิวแฮง
โอ้ย ใส่มะกอก มา มา มาพี่น้อง กำลัง
โอ้ย ยำมาแหลก